ไม่ได้
ต้องบอกว่าเป็นคดีใหญ่ระดับประเทศคุณผู้ชมแล้วก็ทำให้เกิดเหตุสะเทือนขวัญใจกลางกรุงต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมมาผู้ชมอย่างที่เราทราบเนี่ยก็คือมันเป็นการฆาตกรรมด้วยการวางยาผู้ชมแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องไปตรวจพิสูจน์นะผู้ชมต้องใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเพื่อที่จะคลายคดีว่า ไอยาที่ใส่คือยาอะไรคือตอนนี้ลือกันว่าเป็นไซยาไนด์ตอนนี้ยังไม่ได้มีการรับการยืนยันนะผู้ชมว่ามันคือไซยาไนด์หรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าสภาพศพเนี่ย มีสีม่วงเนี่ยเต็มร่างผู้ชมเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆทีนี้เรามาอัปเดตกันหน่อยผู้ชมล่าสุดเนี่ยแหล่งข่าวระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีการรายงานนะผู้ชมบอกว่า ตอนนี้เนี่ย กำลังพุ่งเป้าไปในเรื่องของธุรกิจอาจจะมีการยืมเงินเนี่ยในหกคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะมีการยืมเงินเพื่อลงทุนสุดท้ายเนี่ย ขัดแย้งฮะขัดแย้งกันแล้วก็มีการหักหลังกันเกิดขึ้นทำให้มันเกิดเรื่องนี้เนี่ยขึ้นหรือเปล่าอันนี้ตำรวจเขากำลังตั้งธงไปที่เรื่องของธุรกิจแล้วก็เรื่องของความขัดแย้งเรื่องการยืมเงินส่วนทีนี้เราไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมมาผู้ชมว่าเฮ้ยมันมีความคืบหน้าอัปเดตยังไงบ้างต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยจากหกคนนี้นะผู้ชมที่เป็นชาวเวียดนามและมีสัญชาติอเมริกันสองคนเนี่ยปรากฏว่าหกคนนี้เนี่ย มีคู่สามีภรรยากันคู่หนึ่งนะฮะ ผู้เสียชีวิตเป็นคู่สามีภรรยากันคู่หนึ่งทีนี้มันมีข้อมูลออกมาอีกคุณผู้ชมว่าแล้วตอนที่ booking อ่ะมัน booking มาเจ็ด ใช่ไหมฮะเสียชีวิตหก แต่เข้าพักเนี่ยห้าคนที่เจ็ดไปไหนอันนี้เป็นคำถามนะฮะซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราก็ถามไปด้วยปรากฏว่าล่าสุดฮะคุณผู้ชมเช็คมาเนี่ยคนที่เจ็ด ออกนอกประเทศเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะอันนี้คือล่าสุดอัปเดตเลยว่าคนที่เจ็ดได้มีการออกจากประเทศไปแล้วอ้าวทีนี้ก็ต้องบอกว่าตำรวจเนี่ยก็ยังต้อง สอบสวนสืบสวนกันต่อไปเพราะต้องบอกว่างานนี้เนี่ย มีคนเนี่ยให้กำลังใจตำรวจเป็นจำนวนมากและอยากให้คลี่ปมนี้เนี่ยให้มันสำเร็จเพราะต้องบอกว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันสะเทือนใจคนไทยมากๆฮะเพราะมันเกิดใจกลางกรุงและต้องบอกว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นและการฆ่าสังหารหมู่อย่างโหดเหี้ยม มีผู้เสียชีวิตเนี่ยหกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยตำรวจนะผู้ชมย้ำอีกทีตอนนี้กำลังพุ่งเป้าไปในเรื่องของ การกู้ยืมเงินหรือเปล่าและก็ต้องบอกว่าในกลุ่มของผู้เสียชีวิตเนี่ยมีทั้งผู้กู้ และก็คนปล่อยกู้เอาง่ายๆเนี่ยก็มีทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้นี่ฮะคุณผู้ชมมันเป็นธงมันอาจจะเป็นการขัดผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองหรือเปล่าเรียกว่าคดีนี้เนี่ยยังต้องจับตาและตามติดเรียกว่าเป็นคดีใหญ่ของประเทศไทยอีกครั้งและจะเป็นคดีที่จะพิสูจน์ฝีมือและฝีไม้ลายมือของตำรวจนะฮะผู้ชมว่าจะมีการคลี่ปมสำเร็จหรือไม่นั่นเองฮะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ